สวัสดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับผมโอ้โหนี่นะครับสองพี่น้องเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับ MXS นะครับนะ MX5 ไม่ใช่ S โทษที่อ่านผิดนะครับนะแล้วก็โหตื่นเต้นจัดนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ Headrush นะครับ Pedalboard นะครับนะคือวันนี้มันมีข่าวดีคือว่าวันนี้ผม set up นะครับไฟล์เสียงเนี่ยไว้ที่ตัวนี้นะครับ นี่เลยก็คือของ Jumboh Guitar Fire นะครับนี่อันนี้เลยนะครับนะผม set up ไว้แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือมันสามารถจับโยนไฟล์ที่เซตเสียงไว้เนี่ยลงในตัวนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่ โอ้โหนี่เป็นไง คือสามารถลงในตัวนี้ได้เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนกันเป๊ะแต่พูดเป็น clean นะครับเป็น clean นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมหา clean ก่อนนะครับ กดย้อนไป อันนี้เป็น clean clean นี่ครับเห็นไหมครับ Effect Chain เหมือนกันเลยเห็นไหมครับผมจะไม่ใส่อะไรเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเห็นไหม เสียงต่อมาเป็นเสียงอะไรเสียง dist หนึ่งนะครับ dist หนึ่งอยู่ไหน dist หนึ่งdist หนึ่งอยู่นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเลยมันคือไฟล์ตัวเดียวกันสามารถที่จะเอาลงเจ้า MX5 ได้ด้วยโหนี่คือความตื่นเต้นนั่นหมายความว่า คุณนะครับจะส่งมา set up หรือส่งมาโยนไฟล์นี่แบบนี้ที่ผมทำไว้เห็นไหมครับได้เลยครับผมต่อสาย USB หรือว่าคุณเอาไปต่อที่บ้านคุณต่อ USB เข้าไปในนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขา นะครับก็คืออะไรวันนี้เดี๋ยวผมบอกขั้นตอนเลยก็ได้เวลาคุณจะเชื่อมต่อคอมนะครับ นะครับให้คุณกดเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วกดคำว่า global system นะครับ global setting นะครับแล้วก็กดสามเหลี่ยมข้างบนอีกทีแล้วก็กดคำว่า USB เห็นไหมครับมันก็จะ sync นี่เลยเห็นไหมพอมัน sync เสร็จปุ๊บนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาบนนี้แหละ เห็นไหมครับ พอมันขึ้นมาบนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็คลิกไปผม save เป็น list เห็นไหมครับ list โอเคเป็นลิงก์อ่านว่าลิงก์นะครับโทษที นะครับคุณก็แค่จับไฟล์ของผมเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมย่อให้ดูก่อน ย่อหน้าต่างจะได้เห็นง่ายๆจับไฟล์ของผมเนี่ยลากลงไปแต่นี่ผมลากลงไปแล้วนะ มันมีอยู่แล้วคือลากลงไปแค่นั้นเองครับมันก็จะไปอยู่ในนี้ตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าผมลากลงไปแล้วเห็นไหม นี่ครับแค่นี้เองครับ แล้วคุณก็มากด sync ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเวลากด sync กดได้เลย อันนี้เราไม่ได้แก้ไขอะไรเราสามารถกดได้ เห็นไหมครับ มันก็จะโหลด อะไรของมันเนี่ยนะครับประมาณนี้รอมันแป๊บหนึ่งเห็นไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Preset ของผมเนี่ยก็จะมาอยู่ในนี้เห็นไหมเนี่ย preset ของผมเนี่ยเห็นไหมครับ Jumboh Guitar Fire เห็นไหม เห็นไหมครับพอคลิกมาเนี่ยคุณก็เลือกได้เลยว่าคุณจะเอา อันแรกเป็นอะไรของผมตั้งเป็นlist นะครับนี่อ่านว่า list เห็นไหม มัน list ก็คือเป็น preset นั่นเองนะครับ clean แตก solo เห็นไหมครับ นี่ก็โซโล่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมลดแสงให้ก่อน เห็นไหม preset นี้ก็จะเหมือนกัน นะ นี่แหละครับคือมันโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบว่าที่น่ายินดีมากๆนะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับ คือคุณจะได้เสียงเหมือนผมเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับแล้วเสียงของผมคืออะไรวันนี้เราต่อเข้ามิกเซอร์เลยครับหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า หลายๆคนต่อ XLR เข้าไปยังมิกเซอร์หมดแล้ว นะครับคือมันสะดวกและมันง่าย ต่อมือกีตาร์เลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำนิดนึงเวลาคุณต่อ XLR ควรจะมีเขาเรียกว่า Phantom Box นะครับหรือ DI Box หรือเขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Blocker อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือควรจะมีก่อนต่อ XLR ออกไปนะครับเพราะว่ามันตัวกันไฟย้อนนะครับสมมุติว่าถ้ามันเกิดไฟรั่วย้อนเข้ามาในบอร์ดบอร์ดพังสมมุติว่าถ้ามือ mix เผลอไปกด 48 บวกย้อนกลับมาในบอร์ดมันก็พังอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องมีตัวกันไฟย้อนนี่ผมแนะนำเลยนะ นี่แนะนำแบบส่วนตัวเลยนะครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปต่อ เป็นพวก mono อะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ต้องเสียบในช่องของ mono ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ซึ่งลูกค้าผมนะ เคยนะครับเคยเคลมมาแล้วด้วยแต่ไม่ใช่ของ Headrun นะ คือเคลมอะไรอ่ะน่าจะเป็น Kemper หรือเปล่าหรือ Helix อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะคือไฟย้อนเข้ามาพังจริงๆครับไม่ใช่เรื่องเล่นเลยคือพังจริงๆนะ แล้วก็ต้องส่งซ่อมกันโอ้โหโดนกันไป หลายเลยอ่ะหลักหมื่นอ่ะเผลอๆเนี่ย แทบจะแบบว่า เหมือนกระดาษเลยทำอะไรไม่ได้นะครับจริงๆครับเพราะนั้นน่ะต้องป้องกันไว้นะครับนะเราหลายๆคนที่เรียกจะว่าจะเอาไปต่อ XLR ต้องมีเครื่องป้องกันตัวนี้ด้วยบางทีหนูๆน้องๆมาดูคลิปเนี่ยอ๋อพี่ต้องมีตัวป้องกันด้วยไหมใช่ครับผมมีดีกว่าครับเพราะว่าตัวป้องกันมันแค่เท่าไหร่ 2,000 บวกลบในกลุ่มเขาขายกันเท่าไหร่ 2,300 อะไรประมาณเนี้ยนะครับลองหาดูนะลองหาข้อมูลดู นะครับ กันดีกว่าเอฟเฟกต์คุณเป็นหมื่นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหมื่นตัวนี้ก็โอ้โห 20,000 กว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม ว่านั่นแหละ ต้องป้องกันไว้นะครับ โอเคนะครับส่วนใครที่จะเอาเจ้า Headrun เนี่ยมาลงไฟล์เสียง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ไฟล์เสียงของผมหรือว่าดูในช่องผมก็ได้นะครับ Jumboh Guitar Fire เนี่ยดูได้เลยว่า Head Run นะครับรีวิวแล้วเสียงออกมาเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าโคตรเด็ดจริงๆครับค่ายเนี่ยนะครับ Eleven เนี่ยนะครับโคตรเด็ดจริงๆครับมันเนียนมากแล้วมันก็ดีมากด้วยถ้าคนปรับเป็นนะเอาจริงๆครับอันนี้ต้องพูดแบบตรงๆบางทีบางท่านก็เคยเล่นก็เคยผ่านเหมือนกันแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะจับจุดไม่ถูกปรับไม่เป็นด้วยความใจร้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าอุ้ยผ่านมาแล้วเสียงไม่ดีเลย เสียงไม่ดีที่ไหนได้เราปรับไม่เป็นถูกไหม วันนั้นเนี่ยถ้าเราปรับเป็นอย่างสมมติผมเนี่ยผมคือทุกอย่างปรับได้หมด ยกเว้นเอฟเฟกต์พังที่ผมปรับไม่ได้ นะครับไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งแต่บอกว่ามันชำนาญมากกว่าแล้วมันก็รู้จุดรู้วิธีการต่อหรือว่ารู้วิธีการปรับ EQ และที่สำคัญคือ อย่างที่ผมบอกไปคือไม่ต้องใส่อะไรเยอะเห็นไหมคุณเห็น chain effect ผมไหม อ่ะคุณดูได้เลยเห็นไหมมีกี่ตัวเอาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะ เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเห็นไหมอันหน้านะว่างเพียบเลยผมไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะกลืนกินเนื้อเสียงกีตาร์โอ้โหเนื้อเสียงกีตาร์เราเป็นแสนถูกไหมจะให้พวกนี้กลืนกินเนื้อเสียงเราเนี่ย มันก็ยังไงอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณเล่นไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอ๋อไอการกินเนื้อเสียงอย่างที่จัมโบ้บอกเนี่ยมันเป็นยังไงคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเอง นะครับเวลาคุณเล่นเอฟเฟกต์แพงๆหรือกีตาร์แพงๆนั้นต้องเน้นด้วยนะ มันจะรู้สึกถึงความเอ้ยเสียงมันออกมาจากกีตาร์จริงๆนี่หว่าเฮ้ย มันออกมาแบบนี้เห็นไหมคุณจะถึงบางอ้อนะครับแต่ไม่ใช่คุณเล่นโทษนะครับคุณเล่นของหลักพัน อันนี้ไม่ได้ดูถูกกันคุณเล่นของจีนหรือของหลักพันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันต่ำ 2-3 พันอะไรเงี้ย แน่นอนครับผมนะคุณก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยมันก็อาจจะใส่เยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอย่างเช่น Tom Edison หรือ Ibanez Japan หรือ Gibson Fender อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อยู่ในระดับที่เรียกว่ามืออาชีพใช้กันเพราะนั้นเนี่ย มันจะเห็นความชัดเจนมากๆเวลาเราใส่เอฟเฟกต์เยอะๆสังเกตดูผมจะไม่ใส่อะไรเยอะ คืออันนี้มันเป็นสิ่งโซโล่นะครับก็ใส่ boost ไปบ้าง นะใช้ green boost และหัว amp นะครับแล้วก็ตู้ ใส่ EQ นะครับEQ แล้วก็ volume ไว้ปรับความดังเบาแค่นั้นเองแล้วก็ delay reverb เนี่ยมีแค่นี้เอง นี่เห็นไหมครับ เนี่ยผมใส่แค่นี้เองไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะเลย นะครับ noise gate มันก็มีของมันอยู่แล้วนี่เห็นไหมครับ noise gate มันก็มีของมันยังไม่คือเราไม่ต้องไปแบบว่าต้องไป assign มาเพื่อจะที่จะใส่ noise gate อีกอะไรอีกนะครับมันทำให้มัน drop เข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะอันนี้คือแล้วแต่ความชอบแล้วแต่รสนิยมอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวบางคนจะดราม่าเอาเอ้ยกูอยากใส่เยอะเอาอันนั้นมันก็เรื่องของคุณ <laughs> คุณชอบไหนแบบไหนคุณก็ลองเอาดูถูกป่ะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับนะแต่ว่า เอาที่มันเหมาะสมนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า ตั้งต้นเดิมผมสารตั้งต้นเดิมผมคือผมชอบแตกแอมต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าคุณเล่นแตกแอมบ่อยๆคุณจะ ชอบความรู้สึกนั้นคือมันเป็นเสียงจากแตกแอมแล้วมันก็แบบ มันมืออ่ะมันจะไม่เหมือนกับแบบว่า เราเอาแอมแล้วจะมา boost เอฟเฟกต์อีกหลายๆตัวอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมันของคุณแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วคือเรื่องดนตรีเป็นเรื่องละเอียด มันเป็นเรื่องของความชอบนะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบอย่างผมก็ได้ถูกปะ ไม่ชอบมันหน่อยเดียวใส่หน่อยเดียวไม่ชอบชอบเยอะๆเต็มๆอันนั้นก็เรื่องของคุณ <laughs> นะมันก็ปรับได้ถูกปะแต่ว่าผมเนี่ยผมชอบแบบแตกแอมนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าเสียงยังไงเนี่ย คุณลองคลิก ช่องผมแล้วก็ไปดูได้ในคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้รีวิวไว้นะครับสำหรับเจ้า Headrun นะครับตัวนี้เลยนะครับรีวิวเจ้าตัวนี้เลย แล้วก็คือครบทุกเสียงเลยนะครับเสียงโซโล่เสียง clean เสียงแตกแตกมากแตกน้อยอะไรคุณไปดูได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคุณสนใจที่จะแบบเฮ้ยอยากได้ไฟล์อ่ะโยนไฟล์ให้หน่อยได้ไหมเนี่ยไฟล์แบบเนี้ยโยนให้หน่อยได้ครับผมนะครับก็จัดมาครับ เป็นค่าขนมค่าอะไรค่าน้ำค่าไฟช่วยๆกันไปก็ จัดได้เลยอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าใครจะซื้อต่อผมแน่นอนครับผมลงไฟล์เสียงให้คุณเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยอ่ะ กดขึ้นไปเห็นไหม ก็มีอีกเป็น OD หรือ OD ดูเสียงดีมาก ผมบอกได้เลยเสียงดีมากนะครับ นะทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่เราปรับ EQ ด้วยนะครับนะอันที่สำคัญมากๆ EQ เนี่ยการคัด EQ ต่างๆเห็นไหมผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะเลยเห็นไหมครับ แต่ว่า EQ ต้องจบ นะครับพอ EQ คุณคัดจบแล้วเนี่ยเสียงหลักมันได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราแบบว่าอยาก เล่นเสียงอื่นได้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะสายเข้าพอดีในกันนะครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าจัดไปครับ